สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว Red Dot Holosun นะครับ รุ่น ห้าศูนย์เจ็ด ซี วี เออ เอ็กซ์ ทู นะครับ เอ็กซ์ ทู รุ่นนี้ มี สาม โหมดนะครับ มีโหมด auto โหมด manual แล้วก็โหมด lockout นะครับ มี solar panel ใช้ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง แล้วก็ใช้ระดับ หก ได้ถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับ มี Memory Function และ Motion Sensor นะครับ สิบ ระดับและ สอง ระดับ Navy นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดู เอ่อ กันน้ำได้ถึง ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด Parallax Free นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของกล่อง นี่ครับ คู่มือ ผ้าเช็ดเลน ถ่ายอันทานที่ใส่แล้วนะครับ กันชื้น ไอ้นี่น็อตที่ไว้สำหรับ ใส่ เรดดอทสำหรับปืนสั้นนะครับ ที่ขันตั้งศูนย์นะครับ ขันตั้งศูนย์แล้วก็หัวท็อป ขันตั้งศูนย์ มาดูตัวเรดดอทกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก ครับ นี่ครับ นี่ครับเรดดอท มองเห็นไหม นี่ติดนะครับเรด เรดดอทติดอยู่นะฮะ แต่มันในกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น โหมดปรับด้วยตัวเองนะฮะ นะครับ มันไม่โฟกัสนะครับ มองไม่เห็น โอเค ข้ามมันไป นี่ครับ นี่ครับ โซล่าพาเนล ที่ใส่แบตอยู่ตรงนี้ครับ เราขันออกก่อน นี่ด้านล่างเป็นกันน้ำ นี่ครับ สวยงาม เอ่อ ตอนแรกผมจะเอาแบบไอ้ไทเทเนียมนะครับ แต่ผมไม่ชอบรูปทรงมัน นะครับ ไอ้ถ้าเป็นไทเทเนียมตรงนี้มัน จะเป็นสา-สามเหลี่ยม แล้วก็ตัวนี้เลนส์ใหญ่กว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังจากติดปืนแล้วนะครับ